ตีหนึ่งตีสองปลุกน้องขึ้นมากินซีซั่นสามค่ะ ซึ่งวันนี้น้องที่เราหมายถึงก็คือน้องมาลี
น้องแม่
ฉันจะให้แม่ฉันได้มีสิทธิ์แก้ตัวบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะไล่กันก่อนเรื่องแรก คุณรู้ไหมว่าแม่ฉันทำอาชีพมาประมาณสองร้อยอาชีพ
ตอนเล็กๆแม่จะไม่รู้หรอกว่าพัดเป็นแบบนี้
เออแต่ก็นึกว่าชอบแสดงออกแต่งหน้าให้
แต่งหน้าแต่ว่าพอไปอยู่ประจำ
อืม
ดินสอแม่ก็หาย
อืม
ดินสอเขียนคิ้วอ่ะ
ขโมยไปเหรอ
แม่ถูกหวยบ่อยมากเพราะเวลาฉันแบบมีเลือดแบบเออเป็นเมนอะ แม่บอกเฮ้ยไม่ใช่
เอาไปรับไปบ้านเอารับไปบ้านเขาบอกว่าไงรู้ไหมแม่แม่พัดไม่อยู่หรอกประจำอ่ะมีแต่เด็กบ้านนอก
อ่า ในเมือง
คุณยอมรับไหมครับว่าคุณเอาปืนฉีดน้ำตีผมตอนเด็ก เออเอออ่ะเปิดสิ ทัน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 เปิดออกมาสิ
โอ้มีใบเสร็จป่ะ
เออก็ใบเสร็จแล้วให้จ่ายเงินด้วยที่ซื้อมา ซึ่งวันนี้น้องที่เราหมายถึงก็คือน้องมาลี
น้อง แม่ น้องแม่
น้องแม่ก็คือนาสิถ้าทุกคนได้หันหลังไปที่กล้องตอนนี้นะคะ
นะอ๋อ
มีคนอยู่ประมาณเจ็ดร้อยคน เราได้ทำการ
กดเอ
ให้แม่เลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ
เค นะคะ
วันนี้ทำอะไรแม่
น้ำพริกกะปิ
แม่
เปิดลงเจเหมือน
โรงทานให้เรียกว่าโรงทานตื่น
เออเหมือน
ทำสุดฝีมือไม่อะ
เต้นไหม ตื่นเต้นไหม กินก่อน ขอกินก่อนแล้วกันนะ น้ำพริกกะปิเป็นเมนูที่แม่ฉันทำอร่อยมากและฉันก็ชอบมากด้วย
เอาข้าวมาลูกมา
กินสิแม่
อืม แซ่บบ่
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
อือ
แม่
คุณแม่
หือ
แม่เอาจะช้อนแบ่งเอาลูก
ข้าวของอะไรอะแม่
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวอร่อยมากอืม
ข้าวแม่ชอบหุงข้าวแฉะไอ้ข้าวข้าวอ่อนไงไม่แม่แม่ชอบข้าวหุงข้าวอ่อนๆหมูหมูในสูตรแม่
ข้าวแข็งๆอ่ะ อืม อืม
ต้องชิม
ซึ่งอืม หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ
อืม
ก็คือมึงเคยเค็มที่สุดไปถึงแบบ
อันนี้ไม่เค็มอันนี้ไม่เค็มอันนี้แม่ทำไม่เค็ม
ไตกูไม่สามารถขายได้แล้ว ถ้าแม่กูทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเมื่อก่อนอ่ะ
กินกับข้าวกันมึง
ฮะ อืมมึงก็สู้ไม่ได้
อืม
ข้าวก็เอาไม่อยู่ อุ้ยแต่วันนี้อร่อยมาก
จริงอะ
เห็ดทอดอร่อยมาก หลังกล้องคือมีงานสังสรรค์เหมือนงานบวชนะคะ เนื้ออืม บ้านงาม นะคะเราไม่ต้องห่วงปกติจะมีคนจอแจ ตอนนี้จอแจเรื่องกินของตัวเอง ไม่ได้จอแจเรื่องคุยกับดิฉันแล้ว แล้วก็ชอบกินกับ
ต้มกระดูกหมู
ต้มกระดูกหมูผักกาดดอง
ผักกาดดองโอ้โหละลายในปากเลยนะเว้ย
ชอบมากเมนูเนี้ย
และอาม่าก็คือเหมือนดูเรียลิตี้อยู่นะคะตอนนี้ มันทำอะไรกันวะ มันกินอะไร มันทำอะไรกันวะ วันนี้ เนื่องจากว่าฉันเคยเมาแม่ฉันไปหลายเรื่องมากฉันจะให้แม่ฉันได้มีสิทธิ์แก้ตัวบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะไล่กันก่อนเรื่องแรก คุณรู้ไหมว่าแม่ฉันทำอาชีพมาประมาณสองร้อยอาชีพ <laughs> หล่อนลองฟังไหมว่าแม่ฉันทำอาชีพอะไรมาบ้าง
ขายผักขายไข่ขายข้าวแกงขาย
ขายกะทิ
หอยทอดขายมะพร้าว
ขายมะพร้าวขายดอกไม้
อืมขายขนมหวาน
ขายขนมหวานขายเบเกอรี่ขายไอติมในโรงเรียน
ดอกไม้ก็ขาย
ขายดอกไม้ไหว้พระด้วยขายอาหารทะเลด้วย
อืมขายไก่โจด
ขายไก่งานตรุษจีนด้วยเออ
ก็คือทำเป็นทุกอย่างเหมือนกัน
เห็นไหมแล้วฉันจะไม่ทำเป็นทุกอย่างได้ยังไงในเมื่อแม่ฉันขายทุกอย่างขนาดนี้แล้ว แม่ฉันอะย้ายมาจากจังหวัดลพบุรีใช่ไหมมาพบรักกับพ่อที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมมีเรื่องหนึ่งที่ป้าป้านานาชอบเมาให้พัดฟังว่าตอนพ่อตามจีบแม่เขาปวดหัวมาก <laughs> เขาทำยังไงเขาต้อง
เอา phaztter เออเออกอเอี๊ยะกอเอี๊ยะ
กอเอี๊ยะแปะฟันอะ
ทำไมอ่ะ
มาแปะหัวเพราะว่าปวดหัวมาจีบแม่กูไม่ได้สักที
พ่อเหรอ
จริงเหรอ
พ่อเหรอ
เลิศปะแม่กูเลิศปะมึงเออ
พ่อก็เป็นตำรวจใช่ไหมล่ะ
เออ
แม่ก็ขายของอยู่ตรงข้ามป้อม
อืม
ขนมจีบก็จะมาขายทุกทุกวันทุกวันก็ก็จะมีขนมจีบมาทุกวันวันละยี่สิบยี่สิบ
เออ เออแล้วเขาให้เอาขนมจีบซื้อให้แม่เหรอ
เอามาส่งเอามาส่งเอามาส่ง
เขามาช่วยแม่ฉันเข็นรถเข็นด้วยนะเวลาไปตลาดแล้วมันฉันไม่รู้เรื่องเขาเขาเพิ่งจีบกันเองไม่รู้เรื่องเขาได้ยังไงอ่ะเออแล้วตอนเด็กๆอ่ะแม่พัดเป็นยังไงบ้าง
นะตอนเด็กๆอ่ะพัดกับแม่เป็นโรคจิต พัดจะเป็นพัดจะเป็นคนไม่ค่อยแคะขี้หู
ฉันไม่ค่อยชอบแคะขี้หูตอนเด็กไม่ชอบฉันรู้สึกว่า
แล้วแม่เห็นไม่ได้
เออ
จะต้องเอาออกให้ได้
อืมแล้ว
แม่
ฉันรู้สึกว่าการนอนแคะขี้หูเป็นสิ่งที่ถูกบังคับของครอบครัวนี้เว้ย
ไม่อ่ะ
พี่สาวฉันทุกคนจะต้องเรียกมาถูกนอนแคะหูสักอาทิตย์ละครั้งแล้วเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ออกทำไงจะต้องเอาให้ออกให้ได้พัดก็ดิ้นร้องไห้นะ
เหมือนมันรวมกันจะเป็นชิ้นใหญ่อะ
เออเอาหนีบเอาเอาแหนบเอาแหนบเอาแหนบ
ดึงออกมาแล้วแม่ทำไงรู้ไหมแม่ขว้างไปหน้าบ้าน <laughs> ไปโดนหัวเพื่อนบ้าน
หัวเพื่อนแตก
คือขี้หูแข็งมาก
งงมากฉันรู้สึกว่าตอนนั้นมันแบบเจ็บอ่ะ
พัดเป็นคนที่ ตอนเล็กๆอ่ะพัดอ่ะแม่ไปอยู่กับอาม่า
อืม
ไปอยู่กับอาม่าแล้วก็จะมีพี่เอลูกของอาม่าน่ะ
อืม
เขารักพัดมากคือพัดอ่ะเขาจะมีลูกเป็น
เป็นหลานชายฉันเป็นหลานชาย
เป็นเป็นผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงทั้งหมดเงี้ยแล้วทีเนี้ยพัดก็มีเป็นหลานชายคนแรกเงี้ย
อืม
แม่นี่แทบจะไม่ต้องเลี้ยงเลย
มีคุณป้าเลี้ยง มีป้าเลี้ยงซึ่งฉันยังจำเขาไม่ได้
แล้วทีนี้ป้าน่ะป้านอมอ่ะ
อืม
ชอบเลี้ยงหมา
เออ
แล้วก็เลี้ยงงัว
อืม
ก็จะเอาพัดอะไป
เลี้ยงอะไรนะ
เอาไปเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
มีหมา มีหมา
เออ
มีหมาก็เอาหมาไปไปเลี้ยงงัว
อืม อืม
แล้วไอ้เจ้าพัดเอาหลานไปด้วยใช่ไหมล่ะ
อืม
ไอ้เจ้านี่ก็เด็กๆก็ดื้อปีนมันจะมีกรงงัวใช่ไหมคอกงัว
คอกวัวคอกงัวเออ
คอกงัว
เออ
คอกวัว
เออคอกวัว
เออคอกวัวแล้วทีเนี้ยพัดอ่ะก็จะปีน
เออ
ปีนอะตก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 ไอ้ที่
ตกเข้าไปในคอก
เออหัวโน
เออ
หัวโนทีนี้ป้านอมก็บอกว่า หัวพัดอุ้ยหลานหัวโนเบลเลอร์เลยแต่ทีเนี้ยแม่น่ะเห็นหน้าละเห็นหน้าเห็นหน้าพัด
เออ ไม่เห็นเออไม่เห็นเห็น เออ
แม่ก็อุ้ยลูกหัวโนแต่เงยไปอีกทีไปเห็นป้าป้าหัวโน
หัวโนกว่า
ตะครุบหลาน
ลงไปตะครุบฉัน
ตะครุบหลานตะครุบหลานแล้วป้าก็เอาหัวนะไปชนเหล็กอีกหัวโนก็เลยไม่ต้องเศร้าเลยขำขำ
เออ
ห่วงแต่หลานว่าหัวโนลืมดูหัวตัวเอง
หัว ใช
ซึ่ง่แม่ฉันนะบอกว่าเวลาฉันเจ็บตัวแม่จะถูกหวยหรือว่าถ้าแม่ถูกหวยอ่ะฉันจะต้องเจ็บตัว
แม่เอาซะหน่อยวันนี้เอา
เออ
พัดพัด
ซะหน่อย
แล้วตอนนั้นถูกปะ
ใช่ไหม
เอาซะหน่อยพอพรุ่งนี้หวยออก
เอาซะหน่อยวันนี้พรุ่งนี้หวยออกวันนี้เอาซะหน่อย
ตอนนั้นถูกเหรอ
แม่แม่ถูกหวยบ่อยมากเพราะเวลาฉันแบบมีเลือดแบบเออเป็นเมนอะ
อ่ะ
แม่บอกเฮ้ย เช่นอะไรบ้างเช่นอะไรบ้าง
หัวแตกปากแตกอะไรแบบเข่าแตกเฉพาะตอนหัวหวยออก
อืม
วันหวยออก
อืมพอดี
อืม
ถ้าถ้าเออถ้าแล้วแล้วแม่ก็จะมาถูกหวย
เลย
เออ อีกเรื่องหนึ่งคือตอนเด็กๆอ่ะฉันชอบงานการแสดงมากไม่ว่างานเข้าพรรษางานคริสต์มาสงานวันเด็ก
อืมชอบขึ้นเวที
ชอบเต้นชอบ
ฉันจะต้องขึ้นเวที
อืม
เต้น
อืมฉันจะต้องขอแม่
ตอน ตอนตอนตอนเล็กๆแม่จะไม่รู้หรอกว่าพัดเป็นแบบนี้
อืม
เออแต่ก็นึกว่าชอบแสดงออกแต่งหน้าให้
แต่งหน้าแต่ว่าพอไปอยู่ประจำ
อืม
ดินสอแม่ก็หาย
อืม
ดินสอเขียนคิ้วอ่ะ
ขโมยไปเหรอ
ไอ้มันแม่เออลิปสติกอย่างเงี้ย
ลิปสติกอะฮะ
พี่ขโมย
มันทำไมหายแม่ก็อยู่บ้านคนเดียว มันจะหายประจำ
ไอ้ฟ้าหรือเปล่า
ไอ้ฟ้ายังไม่เกิดเพราะว่า
อ๋อ
เอออีนี่แหละ
พัด
ขโมยไปโรงเรียนประจำ
เออ
เอาไปไว้ที่หอเหรอ
ไม่ยอมรับด้วยนะ
เออ เออ
มันทำไมดินสอแม่ก็หายลิปแม่ก็หายเอ๊ะทำก็ไม่ใช้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
เออ เออ
ไม่เคยไม่เคยรู้ไม่เคยรู้
อืม นั่นแหละจนตอนหลังขอแบบทุกทุกกิจกรรมใช่ป่ะมีครั้งหนึ่งฉันจำได้ไม่รู้แม่จำได้หรือเปล่ามีครั้งหนึ่งงานคริสต์มาสตอนประมาณปสามแล้วฉันขอทุกงานไงขอทุกงานเลยซึ่งเวลาของานกิจกรรมอ่ะจะต้องขอเงินด้วยเพื่อไปเช่าชุดไปให้คุณครูนู่นนี่ฮะมีครั้งหนึ่งฉันไม่ได้เต้นวันคริสต์มาสแม่ไม่ให้ฉันเต้นฉันเสียใจมากฉันแม่คงรู้สึกว่าฉันเต้นบ่อยไปแล้ว
เออแม่รู้ อืมอืม ทำไง อีเหี้ยเต้นทีก็เสียเงินที
เออเต้นทีก็เสียเงินทีแล้วที่เมื่อกี้ที่แม่บอกว่านี่อยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่เด็กเพราะว่าแม่ให้ไปอยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยมีครั้งหนึ่งพอไปอยู่โรงเรียนประจำแล้วเป็นไงแม่ที่ไปส่งโรงเรียนประจำช่วงแรกๆเออ
อ๋ออยู่สันติ อนุบาลอาทิตย์เดียวเอง
หูยไม่ร้องเหรอ
ร้องสิไปส่งอ่ะจ่ายเงินนะเมื่อสมัยก่อนเนาะตอนพักเล็กๆอ่ะเทอมนึงละแปดพันก็ต้องจ่ายเงินเลยใช่ไหมจ่ายเงินเลยอาทิตย์เดียว
ร้อง อืม
แม่ก็ไปรับเอาไปรับไปบ้านเอารับไปบ้านเขาบอกว่าไงรู้ไหมแม่แม่พัดไม่อยู่หรอกประจำอ่ะมีแต่เด็กบ้านนอก
อ่าอีไอเมือง
มีแต่เด็กบ้านนอกเขาบอกว่า
ทั้งที่อยู่อำเภอติดกันนะ
อืมแต่ไม่อยากอยู่เด็ก
ไม่อยาก
เออ
บ้านนอก
อยู่
ไม่อยากอยู่เพราะไม่เพราะว่าในโรงเรียนสมัยนั้นนะมันมีแต่ฝุ่นมีแต่อะไรอย่างนี้ไงงั้นฉันเป็นเด็กหลังตลาดไงเนื้อออกปะฉันก็ไม่คุ้นน่ะ
อ่าเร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 าเป็นเด็กในตลา
เอ
ด
อฉันเป็นเด็กหลังตลาดอ่ะ
เออ
แล้วโรงเรียนประจำมันเข้าไปแบบมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เรื่องแปลกของบ้านนี้นะไม่ใช่แค่ฉันที่แปลกอีน้องสาวฉัน
อืม อืม
ทะเลาะกับแม่ อีน้องสาวฉันทะเลาะกับแม่ตั้งแต่เด็กฟ้าเนี่ยจะมีชุดนอนที่เป็นผ้าแพรของตัวเองอยู่แค่สองชุดสลับใส่สีชมพูกับสีแดงสลับอยู่นั่นแหละใส่แต่ชุดนี้เออมีวันหนึ่งมาทะเลาะกับแม่เป็นไง
อ่ะก็ทะเลาะกับแม่แล้วแม่ดุมันตีมันแล้วก็
เออ
แม่ร้องเพลงใครๆก็ไม่รักฟ้าขนาดพัดลมยังใส่หน้า
แซวลูกแซวลูกเออ
ไม่อยู่แล้ว
เด็กมากประมาณไม่เกินหกเจ็ดขวบ
ไม่ถึง
เออไม่ถึงก็นั่นแหละเด็กมากอ่ะ
เด็กมากหอบชุดหอบชุดเอผ้าแพรสองชุดน่ะ
ชุดนอนผ้าแพรอ่ะ
หนีออกจากบ้านเหรอ
ออกตรงข้ามอัดบ้านอาม่า
ไปบ้านอาม่า
ไปบ้านอาม่า
หนีออกจากบ้าน <laughs> ขนเสื้อผ้า
ไม่อยู่ด้วยแล้วไม่อยู่ด้วยแล้วไปไม่อยู่ยังไงยังไงก็ไม่อยู่อาม่าแพ้ไปสองชุดข้ามไปบ้านอาม่าพี่กานาพี่กานาเปิดประตูให้หนูหน่อยเปิดประตูให้หนูหน่อยไปเคาะ
มาอยู่กับแม่แล้วมึงดูบ้านกูแบบมันพิสดารเนาะ ชีวิตกูมันผกผันมากเลยอะแล้วอีกเรื่องนึงที่ฉันจะบอกว่าฉันจะให้แม่ฉันมาแก้ข่าวมีสองเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกคุณยอมรับไหมครับว่าคุณเอาปืนฉีดน้ำตีผมตอนเด็ก
อะไรนะ ปืนฉีดน้ำตี
ปืนฉีดน้ำสงกรานต์
ฉันโดนแม่นั้นว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้น
ทำไมอ่ะ
ที่มาร้องไห้
ตอนนั้นคือขอไปเล่นน้ำที่สีเทพแล้วไม่ให้ไปกับบ้านบ้านป้าหมวย
อื
เออแล้วแม่จะมีคำหนึ่งถ้าเวลาอยู่ข้างนอก
ม จะไม่ตี
ไม่ตีจะพูดว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
โอ้ย
ถ้าคำนี้ขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย
ขนลุก
เออ ฮะเยอะแต่ว่า
เดี๋ยวจากบ้านดิ
แม่ทำไมถึงเอาไม้เอาปืนฉีดน้ำฟาดนะ
วิญญาณ กินไหมข้าว
พัดก็จะไปให้ได้ไงพัดก็จะไปให้ได้ไงพัดจะไปไม่ได้ก็เถียง
เออ เออ
ตอนเล็กๆอ่ะ
เออ
พัดชอบเถียงอ่ะขึ้นมาคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมจะปิดห้องแม่จะล็อกห้อง
เออ เออให้คุยกันก่อนอ่ะแล้วไงต่อ
ก็ตีไงตีตีไม่แรงหรอ
ตีไม่แรงเหมือนแบบแค่เอากระแทกอ่ะเออคงแบบมันหาอะไรไม่ได้แล้วนะ
ใกล้มือ
มันใกล้มือ
ใกล้มือ
จะหยิบรีโมทมันก็เล็กไง
ขอบคุณค่ะ
ก็เลยเอาปืนฉีดน้ำซะเลยเออ
เจ็บไหม
จำไม่ได้แต่มันไม่เจ็บอ่ะมันไม่ใช่การฟาดมันเหมือนแบบเอาตีกระแทกอ่ะเอออีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะแก้ข่าวหรือไม่ครับคุณมาลีคุณเอาฉันไปทิ้งที่ดอนเมืองแล้วคุณไปเที่ยว
จำไม่ได้หรอก
อาร์ ซี เอ กับญาติๆในสมัยตอนฉันยังเด็กอ่ะ
อันนั้นจำอันนั้นจำไม่ได้เพิ่งจะนึกได้อืม
ปล่อยลูกนอนร้องไห้อยู่ที่ห้องเหรอแม่
เออ
ตอนนั้นมีใครวะ
พี่บี
อืมพี่บี
นัตต้อม
เออใช่ใช่นะต้อม
เออ ญาติกลับมาจากสวีเดน
เอาทิ้งกับใครวะเอาทิ้งกับลูกลูกบาลาตีแล้วแหละ
ทิ้งกับเออ เขาทิ้งฉันนะเธอไปเที่ยว อาร์ ซี เอ ในขณะที่ฉันไม่รู้ว่า อาร์ ซี เอ คืออะไรอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนกันตอนกลางคืนอาร์
ไม่ให้ไปด้วยเออ
ซี เอ คืออะไรอ่ะทิ้งฉันไปเที่ยว อาร์ ซี เอ อ่ะซึ่งเทปเนี้ยมันจะไม่ได้ยืดยาวอะไรหรอกเพราะว่าแม่ฉันเป็นคนพูดไม่เก่งถ้าอยู่หน้ากล้องใช่ปะฉันก็เลยมีกิจกรรมมาให้แม่ฉันเล่น
ทำไม
ใช่เรามาเล่นไพ่กันดีกว่า <laughs> ใช่ฉันมีกิจกรรมมาให้แม่ฉันเล่นฉันได้เตรียมอั่งเปามาให้แม่ฉันเพราะว่านี่คือเทศกาลตรุษจีน
อืม
แม่ต้องเลือกอั่งเปาในนี้มี เงินสดในนี้มีกระเป๋าในนี้มีลอตเตอรี่
ดูว่าแม่จะได้
มาดูกันว่าแม่เพราะว่าฉันบอกว่ามารอบนี้ฉันเอาแม่ฉันมาถ่ายรายการสี่เทป
อืม
แล้วเขาก็ ทำไมอันนี้ก็ยังไม่ได้เลยนี่เหมือนทวงค่าตัวก็เลยอ่าเดี๋ยวมีค่าตัวให้ก็เลยให้แม่เลือกว่าวันนี้จะเอาซองไหนเลือกดีๆนะ
สี่ซองเลย
ซองหนา
แล้วที่เหลือถ้าแม่
ซองหนา
แล้วที่เหลือถ้าแม่ไม่หยิบเป็นของฉันจะเอาปะ
ๆ
ของฟ้าของฟ้า แม่อยากได้อะไร
มันก็เขียนฉลากไว้ข้างใน
ไม่เขาต้องให้ถามแม่ก่อนว่าแม่แม่อยากได้อะไร
อ๋อ
อยากได้อะไร
เอออยากได้อะไร
เอากระเป๋ามั้ง
อุ้ยเอากระเป๋านะ
เขาเหมือนกันเลยว่ะแม่ลูก
เออ
เอาไป
เออเอออ่ะเปิดสิ ทัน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 เปิดออกมาสิ
โอ้มีใบเสร็จป่ะ
เออก็ใบเสร็จแล้วให้จ่ายเงินด้วยที่ซื้อมา
กระเป๋า
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขียนว่ากระเป๋าหมดเลยครับ อ้าวของขวัญวันเกิดแล้วก็ของขวัญปีใหม่ด้วยอ่างเปาแตะเอียด้วย
บอกนะว่าใบนั้น
ใช่ใบไหนล่ะ
เออใบไหน
อ่ะแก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 ะ
อยากลองสะพาย
เซอร์ไพรส์
อยากได้
ไม่ใช่เอาเทียนใส่ไปดิ
อืม
ใช่ไหมเนี่ย
ใบเสร็จเออเอาเอาเอา
คนรู้หมดเลิกกินกันหมดเลยอ่ะ
อืม
หลายซับหลายซ้อน
เออหลายซับหลายซ้อน อ้า เพิ่งดูเมื่อวาน อ้า เพิ่งดูเมื่อวาน
แม่หยิบจากหลังแม่มา
แม่เพิ่งสั่งไปเมื่อกี้
แม่บอกเอากูซื้อมาแล้ว
เป็นไง
น่ารัก
เออน่ารักฮะบอกแล้วเทปนี้ไม่ต้องยาวใช่เพราะว่าแม่ฉันคุยไม่เก่งเดี๋ยวมาฟังแม่ฉันเล่าเรื่องผีดีกว่าฉันบอกเลยเรื่องผีแม่ฉันผีมาก
หรอ
เออ
แต่ผีมีจริงนะ
ยังไง
อ่ะผีเรื่องผีเรื่องปู่ก่อนไหมล่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่า
ไม่เรื่องปู่
คนละเทป
เนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวเปลี่ยนเทปก่อนอุ้ยเกินเหรอสัปดาห์หน้าเจอกันเรื่องปู่ก่อนไหมล่ะเออสัปดาห์หน้าเจอกันเรื่องปู่ก่อนไหมล่ะอ่ะตามนี้นะคะวันนี้แม่มาถ่ายด้วยขอบคุณแม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ